สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น deck Rikka นะครับ ไตเริ่มหลังนะ มือแรกครับ มีน้องหนึ่งดาวครับ มีตัวโดดตามนะ มี search field ครับ แล้วก็มีใบใบ tribute search แล้วก็มีกับดักคนไทยครับอีวิลี่แมท ก็ตอนนี้ถ้าเกิดเขาเป็นแบบผู้ที่ control หรือว่าตั้งบอร์ดเยอะๆครับ เราก็จะโอเคแล้ว เพราะว่าถ้าเราใช้ใบนี้ปุ๊บ มันก็จะกลับมาเจ้ากันครับบอร์ด ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ อ่ะเขาเริ่มก่อนนะ เป็น Spright ครับ normal บูนะครับ แล้วก็ special บู effect บู search เราไม่มี hand trap นะ เราก็ปล่อยเขาเล่นยาวๆครับ search เป็นเจ็ต special เจ็ตครับ เจ็ต search เวท search เป็น starter นะ แล้วก็ลิงครับ ลิงสอง เป็นเกียนติก ตรงนี้ครับต้องคอยระวังนะ เพราะถ้าเกิดเขาเอาเป็นแครอทออกมาเงี้ย เราก็จะเสียใบ search field ไป เพราะเราต้องใช้อะไรสักอย่างครับ เพื่อล่อให้แครอท negate นะ แล้วพอเราก็เข้า battle phase ครับ แล้วก็ใช้ Evenly Matched เคลียร์บอร์ดได้ ก็เดี๋ยวรอดูครับ เกนติก special เป็นจิ้งเหลนนะครับ จิ้งเหลนนี่ตัวหนึ่งนะ แปลว่ามือเขาไม่ค่อยดีนะ เขาเลยต้องหาใบจั่วขึ้นมาช่วย อ่ะเขาใช้เป็น Runick ครับ เป็น Spright Runick นะ เต็มสูบเลยทีนี้ เริ่มหลังด้วย ก็เป็น Runick search ครับ search เป็น search field ขึ้นมา โดนรีมูฟครับหนึ่งใบ มูดันนะ ไปแล้วตัวหนึ่ง Runick ครับ เวลาเจอ Runick เนี่ยก็จะลำบากแล้ว เพราะว่ามือเราอ่ะมันก็ได้ประมาณนึงครับ แต่ว่าไม่ได้ full combo นะ ถ้าเกิดเราซวยมากครับ แล้วโดนตัดพวกตัวตัวเล่นเราไปเยอะๆเงี้ย ก็จะลำบากครับ อ่ะเป็นเอลนะ เอลเสร็จปุ๊บใช้ starter ครับ starter เมื่อกี้ที่เขา search ขึ้นมา อ่ะเขาเป็นแครอทนะ แล้วก็แครอท ลิงก์ต่อครับ เป็นมาเคดาน่า แล้วเดี๋ยวเขาจะใช้เอลเนี่ยครับ ชุบแครอทขึ้นมา ก็จะเป็นหนึ่งใน gauge นะ เป็นหนึ่งใน gauge ครับ แล้วก็เป็นมาเคดาน่าครับ เอาไว้ลิงก์ต่อได้ เพราะคู่นี้เป็นลิงก์สี่นะเขาทำเป็นลิงก์สามหรืออะไรก็ได้เป็นม้าไว้ดีดเรา แล้วก็มี field Runick บนมือนี่อาจจะเป็นเวท Runick นะ ก็ตามแผนครับ เดี๋ยวเข้า turn จั่วก่อน อ่ะจั่วครับเป็นโลนไฟครับโลนไฟค่อนข้างดีนะ เพราะอย่างที่บอกครับ deck พืชอะโลนไฟเป็นใครก็ได้เลย และด้วยความที่เขาไม่ได้เรียกแครอทออกมาครับ เราก็ไม่ต้องสนแล้วครับ เราเข้าไปทั้ง phase ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเขาชุบครับ ชุบไปจิ้งเหลนขึ้นมา แล้วก็จิ้งเหลนตัวหนึ่ง ถ้าทางมือจะไม่ค่อยดีนะครับ ถึงจะอยากจั่วคันนี้ อ่ะเราก็ไปเข้า battle ครับ จบ battle ปุ๊บ เราก็ใช้ Evenly Matched เลย เคลียร์บอร์ดครับ อ่ะเขาเหลือ field ไว้นะ แปลว่ามือจะต้องมีเวท Runick นะ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องกลัวครับ เราใช้นี่เลย search field ครับ โดนอุระละนะ ไม่ให้ search ไม่ให้ search นี้ก็เริ่มระบาดนิดนึงแล้ว แต่เดี๋ยวรอดู อ่ะ search field ไม่ได้ปุ๊บเราเล่นน้องหนึ่งดาวก็ได้ครับ น้องหนึ่งดาวก็กด text search ครับ search มูดันขึ้นมาเพราะว่าเราจะต้องเอา field มาแปะให้ได้นะ เอฟเฟกครับมูดัน tribute เลย มูดัน search field ครับ อ่ะตัวที่โดนเป็นเวทยิงนะ มูดันก็ระเบิดไปแล้วก็ ตรงนี้ข้อเสียก็คือเราเสีย summon ไปแล้วเราเสีย summon น้องคนนี้ไปละ เรายิงมอนครับ รีมูฟด้วย โดนตัว tribute กับ สีเหลืองนะสโนว์ดอป ตัวนี้เขาใช้ effect field ละเก็บสองใบ อ่ะเราก็ปัก field ครับ ตัวจิ้มอีกนะ ถ้าเขาจะมีทุกอย่างเลยนะแต่ว่า ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่า เขาใช้รีบใช้มากเกินไปนะเพราะว่า ต่อให้เขาใช้เพิ่มครับเขาก็ไม่ได้จั่วละ อ่ะโดนจิ้มปุ๊บ จะหนักหน่อยก็คือตรงที่โดน move สี่ใบครับเป็น hand trap หมดเลยนะ อ่ะเราทำไม่ได้ครับเราผ่านเลยแต่ว่า ด้วยความที่เขาเป็น deck Runick ครับแล้วเขาเล่นไปแล้วชุดหนึ่งอ่ะ ยังไงเราก็ไม่ตายเพราะเข้าเข้า battle ไม่ได้ turn จั่วครับ แล้วว่ายังไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับเพราะว่าถ้าเขาจบ turn อ่ะเราจะได้น้องหนึ่งดาวขึ้นมาพอน้องหนึ่งดาวขึ้นปุ๊บ เราก็ยังพอเล่นต่อได้ ใช้เวทครับเป็นสเปรย์สเปรย์ผู้หญิง เฟกผู้หญิงครับ ทิ้งหนึ่ง search field นะทิ้งอุลาลาไป แล้วก็ใช้ใบนี้กันตาย โดยสามใบนะอีกสามใบเป็นน้องหนึ่งดาวครับแล้วก็ทานเซียนแต่ว่าหนึ่งดาวเรามีในหลุมแล้ว เฟก field ครับยัดยัดสามเลยนะ จั่วสามครับ แล้วก็ผ่านเลย จบ turn ครับน้องหนึ่งดาวขึ้น มือห้าใบค่อนข้างเสี่ยงนะแต่ว่า deck เขามันไม่มีสับ deck ใช่ป่ะเพราะเมื่อกี้เขาใช้เวทไปเยอะมากแล้วประมาณ สี่ห้า ใบได้โอกาสที่เขาจะจั่วขึ้นมาครับมันก็จะน้อยแล้วเพราะว่า Runick มันก็โดนแบนไปหลายใบนะโดน limit น้องหนึ่งดาวครับ โดนดารานะ ตรงนี้เราไม่ยอมแล้วครับเพราะเราจะต้องเล่นละเราก็ใช้ชี้นิ้วครับชี้เลย อ่ะเขาเชมาเป็นค้อนนะครับ เพื่อรีมูฟหัว deck เราสองใบแล้วก็ จะได้ใช้เฟกฟิลด้วยเพื่อยัด กี่ใบเข้า deck อันนี้โดน move สองใบครับ อ่ะเป็น Princess นะ อ่ะตรงนี้ครับอย่างที่เคยบอกครับ ถ้าเกิด deck Rune อ่ะเขายัดแค่ใบเดียวอ่ะ รู้ได้เลยครับว่ามือเขาแย่มากๆเป็นแม็กซี่ครับแม็กซี่ก็ ก็ต้องเล่นน้อยลงนิดนึง แต่ว่าเรามี Princess ที่จั่วเมื่อตะกี้ครับ แล้วก็ ใช้เฟกของ Princess tribute ของเราทิ้งไปเลยเพราะเดี๋ยวตัวนี้จะโดดได้ อ่ะ negate แม็กซี่ครับ พอเดี๋ยวเราจะตีเขาละ โดดตามครับ แล้วก็ โหลดไฟล์ โหลดไฟล์ออกมาเป็น Princess เบอร์สองนะ แล้วก็ เอ็กซี่เลยครับ เป็นน้องคนนี้ ถอดไส้ครับ เก็บ field ขึ้นมือ เพราะว่า field โดนรีมูฟไปหลายใบแล้วนะ ฟิลยังอยู่ แต่เอาใบเสือแล้วไม่พอละ ปักฟิลเลย เอฟเฟกต์ฟิลครับ เอากับดักมาเซต แล้วก็ใช้เวสเซอร์ครับ เวสเซอร์ก็ tribute หนึ่งตัว tribute คนนี้ทิ้งเลย search เป็นคู่แปะๆครับ พอเดี๋ยวเราจะไล่ตีละ เอฟเฟกต์ครับ tribute สเปรย์ สเปรย์คู่แปะๆลงไปครับ เอฟเฟกต์ของ เอ็กซี แรงสี่ สเปรย์แม่ออกมา นะครับ แล้วก็ลุมตีเลย นะครับ ตรงนี้เขาจะเหลือ สามพัน นะ เอฟเฟกต์แม่ขาด สองร้อย แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์ของแม่ครับ speed สองนะ ถอดหนึ่งไส้ครับ tribute ทิ้งหนึ่งตัว พลังคนนี้ได้เพิ่มไป สามพัน ครับ แล้วก็ตีพอดี life point อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ตานี้ เวลาสู้กับพวก Spright Runick อะ deck ที่เขาผสมเยอะๆครับ engine มันขึ้นชนกันนะ ทำให้ของเขาอาจจะได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวไปดู list deck ฝ่ายตรงข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck Spright Runick เมื่อกี้นะครับ ก็จะมี แม็กซี่สามครับ แมวนะ ดีดหนึ่งดีด ดีดขึ้นมือ แล้วก็มีจิ้งเหลนตัวหนึ่ง แล้วก็คนนี้ก็จะได้จั่วด้วย แล้วก็บูสามครับ เจ็ตสอง เลสหนึ่งแครอทหนึ่ง แล้วก็เป็นอุระละสามครับ มีลาวากเลมด้วยนะ เอาไว้เคลียร์บอร์ด Spright ด้วยกันเองมั้ง แล้วก็เป็นเวทฟิล Runick ครับ ชี้นิ้วสอง ชี้ดาบหนึ่ง แล้วก็พวกของ Runick ก็ใส่ น่าจะเต็มๆครับ ก็จะมีใบเซอร์ครับ ยิงมอนสเปรย์ จิ้มหลัง ใบใบ กันตาย แล้วก็คอนครับ แล้วก็ใบตัดมือ starter ครับสอง smasher หนึ่ง main deck ก็จะเป็น deck Spright Runick ครับ แบบเกือบจะมาตรฐานนะ เพราะว่าปกติเขาไม่น่าจะใส่ลอกูเลมนะ เอาที่ไปใส่เวท rune เพิ่มให้มันแบบขึ้นเยอะๆดีกว่า หรือไม่ก็ใส่ฮานเซียนใส่แฮนด์แเพิ่ม เอ็กต้าก็เป็นปกติครับ ผู้หญิงสามครับ หมาหนึ่ง ตัวนี้ใบนะ ตัวนี้รีมูฟมอน เกียนติก มัดเคลาน่า ชาร์เมอร์มืด เอล ม้า อาวาแม็ก แล้วก็อพอลูซ่าครับสำหรับ deck วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับผม สวัสดีครับ